อ่ะ you draw กอไก่กอไก่ตัวนั้นก่อน อ่ะคอขวด
Quick
อืม you draw ขอขวด เดี๋ยวพ่อท่องกอไก่ให้ฟังเนาะกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ต้องมีขีดด้วยค่ะ ขอขวดเห็นไหมเนี่ย you see see the line? Did you see the line here?
Mm-hmm.
Yeah. คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า You see งองู Where is a งองู Did you see งองู No งองู Yeah, it's งองู here. Yeah, can you draw งองู Oh งองู Yeah. Oh, well done ค่ะ Did you see จอจาน จอจาน Where is จอจาน Yeah, can you draw it?
I finished.
Can you write it?
I finished.
Oh oh sorry ค่ะ Did you see ซอโซ Where is ซอโซ
There.
เออซอโซ Yes ซอโซอ่ะ Can you write it?
Yeah.
Can you see ซอซิยอหญิง Where is ยอหญิง Oh, you draw ยอหญิง โอเคแล้วทำไมต้องทำให้เขียนยากด้วยเนาะยอหญิงอะเอออ้าวอ้าวเอาเขาเขียนกันอย่างนั้นเหรอยอหญิงอะ Did you see เอ่อทอนางมุนโท Where is ทอนางมุนโท No นั่นทอผู้เฒ่า ไหนทอนางมุนโท ทอนางมุนโท is a girl lady lady sit down.
There.
Yeah. อืม
Yeah.
อ่า
Yeah.
Can you write ทอนางมุนโทอืม Oh, well done ค่ะ What's next?
The next week.
สอ tiger โอ้ you finish it สอ tiger อ่ะ
Yeah, you know about it.
อืม ลองสอฤาษีไหม
Poo poo.
No, it's not poo poo, it's the dog. Oh, it's ฮอนกกระฮุกอ่ะฮอฮอนกกระฮุกนี่อ่ะ
Ma.
นั่นมันออ่าง
Uh.
อ่ะ you write ฮอนกกระฮุก โอ้ well done ค่ะ เฮ้ย <laughs> ทำไมหนูเขียนกลับ <laughs> พ่อนั้นรู้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขียนพวกนี้มันต้องเขียนข้างหลังก่อน <laughs> อ่ะเขียนกอกาสิกออากาอ่ะอ่ะเขียนกอกา อ่ะสระอา สระอาสระอาอยู่ไหน โอเค well done ค่ะเก่ง
It's Emma.
เฮ้ยกอกา ไม่ใช่ตัว M อยู่อยู่ไปเขียนติดกันมันก็เป็นตัว M สิกอากา ไม่ใช่ตัว M เอ้ยเออ เออ นั่น กา อ่ะต่อไป what next ขาอ้าวขออา